มาดูกันต่อในส่วนของร้านค้านะคะร้านค้าที่ไม่ติดป้ายรณรงค์ลดเลิกบุหรี่นะคะคุณผู้ฟังทราบกันไหมคะว่าสำหรับร้านค้าที่ไม่ปิดป้ายสัญลักษณ์นี้เนี่ยเขามีโทษปรับด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรอธิบดีกรมควบคุมโรคได้เปิดเผยนะคะว่า ในวันที่ 21 สิงหาคม 2567 จะเป็นวันที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการแสดงสื่อรณรงค์เพื่อการลดละเลิกนะคะซึ่งก็ เป็นในส่วนของการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบบริเวณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2566 มีผลบังคับใช้เป็นวันแรกซึ่งกำหนดให้ผู้ประกอบการร้านค้าที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกประเภทต้องติดแสดงสื่อรณรงค์เพื่อการลดละเลิกการสูบบุหรี่นั่นเองค่ะขนาดไม่น้อยกว่า7 คูณ 21 เซนติเมตรในบริเวณที่เปิดเผยนะคะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนตลอดเวลาทำการอย่างน้อย1ชุดค่ะณสถานที่ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบเพื่อสร้างความตระหนักรู้เท่าทันโทษพิษภัยอันตรายจากผลิตภัณฑ์ยาสูบให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชนได้รับทราบโดยผู้ประกอบการร้านค้าปลีกนะคะที่ ขายปลีกขายส่งนะคะผลิตภัณฑ์ยาสูบเนี่ย การที่ให้มีการติดตั้งป้ายนะคะสามารถที่จะขอรับสื่อรณรงค์เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักได้นะคะเพื่อที่จะนำไปติดแสดงที่บริเวณขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบได้2ช่องทางนะคะสำหรับการขอนะคะก็คือช่องทาง ที่1นะคะสื่อพร้อมใช้งานโดยสามารถรับได้ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ทุกแห่งทั่วประเทศหรือ2ค่ะคือการดาวน์โหลดสื่อรณรงค์ต้นแบบเลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักได้ที่เว็บไซต์กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะคะสำหรับผู้ขายปลีกผลิตภัณฑ์ยาสูบที่ฝ่าฝืนไม่ติดแสดงสื่อรณรงค์ตามที่กฎหมายกำหนดอันนี้มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทตามมาตรา 36 วรรค 3 พรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 ได้ที่ กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคโทร 02 590 3852 นะคะก็โทรไปติดต่อขอรับสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะนำมาติดไว้ที่สำนักงานได้นั่นเองนะคะแล้วก็สำนักงานไหนหน่วยงานไหนร้านค้าไหนนะคะที่ไม่มีการปิดโดยเฉพาะร้านค้านะที่ไม่มีการปิดป้ายรณรงค์นี้เนี่ยจะเสียค่าปรับด้วยนะคะฉะนั้นก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎของ ทางด้านของกรมควบคุมโรคที่เขาได้มีการขอความร่วมมือในการที่จะรณรงค์ในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ